ตัวเองนามสกุลกี่พยางค์คะ เอาไปเลยพยางค์ละ100พี่ชื่อจอยนะคะ จากเพจรถม้าพาทัวร์ตัวเองชื่ออะไร
อุงอิงค่ะ
ชื่อจริง
สุชาดาป
นามสกุล
งกันทา
ปงกันทา3พยางค์พี่ให้พยางค์ละ100แต่ว่าแลกกันกดติดตามเพจพี่ได้ปะมาแล้ว นี่300ขอบคุณค่ะ
ชื่อปาล์มค่ะ
น้องปาล์มเรียนอยู่
ธรรมศาสตร์ค่ะ
ค่ะชื่อจริง
ณัฐพรค่ะ
นามสกุล
ทีดีค่ะ
ที่ดี ที่ดี
นามสกุล10
2265 200เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ
ชื่อเบลครับ
น้องเบล นามสกุล
อยู่คงครับ
พี่จะให้พยางค์ละ100 2พยางค์เอาไป200เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ตัวเองชื่ออะไรคะ
ชื่อมิม
ชื่อจริง
รุจิรา
นามสกุล
ละออ
พี่ให้พยางค์ละ100เอาปะ เอา <laughs> ละออได้2พยางค์เท่ากับ200เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อธงครับ
ชื่อธงชื่อจริง
กฤษดา กันทิยะครับ
ถ้าพี่ให้พยางค์ละ100เอาเปล่า ได้กันทิยะ300เนี่ยเรียบร้อย
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ พี่จะคุยกับใครดี
คุยกับคนนี้ก็ได้ครับ
อ่ะคุยกับคนนี้โอเคคุยกับคนนี้ตัวเองชื่ออะไร
ชื่อแบงค์ครับ
ชื่อแบงค์เรียนที่ไหนคะ
เรียนที่มัธยมครับ
มัธยมวิทยาชื่อจริง
ชื่อสมนาจันตาครับ
นามสกุลจันตาคืออย่างนี้นามสกุลจันตา2พยางค์ถ้าพี่ให้พยางค์ละ100
ให้จริงเหรอครับ
ให้จริง
เอาครับ
ทำไมไม่นามสกุลยาวๆอ่ะ <laughs> นี่ค่ะเรียบร้อยขอบคุณค่ะ